เมื่อก่อนมันนี่ไม่มีค่า มันไม่มีค่าก็ก็เลยอยากผลักดันในชุมชนนี้แปรรูปแล้วก็มีรายได้ในชุมชน
สวัสดีค่ะ อาจารย์จินตนาเจริญเนตรกุล ก็คือตัวผลิตภัณฑ์ขนมขาไก่เนี่ยนะคะ เดิมทีเนี่ยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขากอยที่มี พี่เจี๊ยบอะค่ะนะคะ เป็นประธานกลุ่มเนี่ยทางทางตัวดิฉันเองแล้วก็ทีมผู้วิจัยเนี่ยก็ได้เข้ามาดูแลนะคะในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยในเรื่องของจากการเอามาทำมันสำปะหลังแผ่นทอดเนี่ยมาพัฒนาเป็นตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ขนมขาไก่เนี่ยก็ได้มาจากแนวคิดของกลุ่มเองนะคะ ที่จะเอาตัวมันสำปะหลังนะคะ ซึ่งเป็นเศษมันที่เหลือจากการแปรรูปมันสำปะหลังทอดของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีเศษมันเนี่ยเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะ เราก็เลยเอามาพัฒนาเป็นตัวขนมขาไก่โดยใช้ตัว มันสำปะหลังเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในตัวขนมขาไก่ให้มันมีรสชาติแล้วก็ความแปลกใหม่ที่แตกต่างจากท้องตลาดอะค่ะ
คือการเซตเซตเลือกของมันสำปะหลังนี่มันเยอะ พอเยอะปั๊บเราไม่รู้ไปไหนตีง่ายก็ไปเลี้ยงสัตว์แล้วก็เป็นพืชเป็นปุ๋ยอะไรแบบนั้นเลยนะโดยแต่ไปศึกษาการตลาดมานุ่มกาไก่ โดยแต่ว่าบริโภคกันตุกไว้ตุกตุกรุ่นน่าจะไปได้พอเศษตัวนี้เรามาผสมกับแป้งก็ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในในมันสำปะหลังนี้เราก็น่าจะไปได้โดยจะมีหน่วยงานหลายๆหน่วยหน่วยงาน ชีวิตใช่เขาก็เลยออกแบบว่าเออนุ่มกาไก่นี่มันมีต้นทุนสูงมันมีเครื่องจักรมาช่วยด้วยแล้วพอเราก็ออกแบบแล้วตามแล้วการเนี้ยอีไปการตลาดว่าจะยั่งยืนได้แค่ไหน โดยที่อาจารย์มาสอนวิธีการทำเพื่อจะข้อโยให้พอตัวนี้ถ้าเราไม่มีออย การตลาดเราก็ไปไม่ได้แต่ถ้าถามว่าการตลาดต้องการไหมตัวนี้การตลาดต้องการ
ก็เราได้เข้ามาดูกระบวนการผลิตให้ทางกลุ่มเนี่ยได้ได้มีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้มาช่วยในเรื่องของเครื่องล้างมัน เครื่องสไลด์มันอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่อง ทางทีมวิจัยของเราเนี่ยก็จะมีอาจารย์หลากหลายคณะนะคะ มาร่วมอยู่ด้วยก็จะมีทั้งอาจารย์ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ ก็ได้มาช่วยในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็ออกแบบเครื่องขึ้นรูปขนมขาไก่อะค่ะ เพื่อให้กลุ่มเนี่ยสามารถเพิ่มกำลังการผลิตนะคะ แล้วก็ควบคุมการผลิตตัวขนมขาไก่เนี่ยให้ได้มาตรฐานมีขนาดรูปร่างที่ที่สม่ำเสมอ แล้วก็ยังมีอาจารย์ที่มาช่วยในเรื่องของการตลาดนะคะ มาส่งเสริมการตลาดไม่ว่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ขนมขาไก่ที่เราทำขึ้นมาใหม่ก็ดี หรือแม้แต่ตัวผลิตภัณฑ์ที่ทางกลุ่มเนี่ยทำการผลิตอยู่แล้วนะคะ ก็มาช่วยเพิ่มช่องทางทางการตลาดให้อะค่ะ